เจ้า ทุกทีเปิ้นจะมาเจอ เปิ้นก็โทรหา ตี้ไลน์ ตี้โทรหาจะเป๋นครับ เจ้า
ครับ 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 ลองอู้กับลูกหน่อย
ก่อนบริจาค บริจาคแต่ตึงบริจาคตึงแม่ตึงป้อครับผม ช่วย แต่ตอนนั้นทหารเปิ้นฮบขนาดเนาะ ครับ ผมเงินบริจาคช่วยอยากไป ไปการโรงพยาบาลไปพะเยานี่ไปสามครั้ง บ้านจุนแหม จังคำไปหมด เหรียญโลหิตเปิ้นหื้ออย่างเหี้ยหื้อหมด
ครับ ครับ
ดีใจจ้ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้ร่างกายแบบบ่มีแรงอย่างนี้เหรอครับ กิ๋นข้าวได้อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยมีแรง บ่ค่อยมีหยังได้ แล้วก็อาการแทรกซ้อนใกล้เคียงนี่ครับ มีหน้ามืด มีหยังบ่
เจ้า ความดันต่ำ
นี่ก็บอกเปิ้นเด้อ มีแต่
ความดันต่ำ แล้วก็อันเสร็จแล้วเขามีลูกกี่
ดื้อ
เป๋อยู่จังหวัดในบ้านไหน
ผมก็อยู่ภูซาง
เออ ภูซางนี่นะ อ๋อ
น้อย เดี๋ยวเขาน้อยบอก
เจ้า
อยู่ในค่ายตลอด มัน
ครับ
นี่นะ
ดีละ
ของ
มัน